ทีนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาตกระจายเสียงจากนครรวงจันาต่อไปสถานฟังข่าวของข่าวสำคัญมิดังนี้ เมื่อวันที่16มือหวานผ่านมานี่ปรากฏยินเขาคือเรื่องอยู่ในเฟซบุ๊กกำลังมาแห้งว่าอยู่ที่หงแหมแม่ของอยู่ทีนครหลวงจันทร์ยังปรากฏเห็นภาพว่ามีเท่าแก๊จีนเอาบวงควางเอาผูเซปู้สาพนักงานเสิร์ฟหรือพนักงานประจำการยูสถานที่หงแฮมแห่งนั้นมันเป็นอันจบอันงามต่อแก็ประษาชนถึงอย่างน้อยบ่าวพรวิไลก็หักประเทศลาวหักซัดลาวหักถุงลาวหักประเทศตัวเองไว้ก่อนถึงว่ามันมันจะบานน้อยน้อยคนแต่เฮาก็เป็นอันจบอันงามเป็นหูเป็นตาซอย กันมันเป็นย่างดีท้งยังใดก็ตามขอตักเตือนพ่อแม่พี่น้องปชาสนทั่วองชนบวชแต่น้องน้องหนักเหียนหนักศึกษาบวชแต่พนักงานประจำการอยู่สถานที่ใดหงแหมหงล้าหงการอยู่สถานที่ใดก็แล้วแต่บวต้องเอาเป็นแบ็อย่างต้องฮหดต้องทำต้องเหตุแต่มันสิ่งที่ดีดี่แม่สิตายแต่นำเงินยวนเบาพรวิไลบวชได้ใส่เงินยวนพ่อแม่เบาพรวิไลตั้งแต่เกิดมากับบวเห็นสิตายปานี้กันยังคบมุดทุกคู่ทุกคนกันยนใส่เงินกีบเหล่า ทั้งยังใดก็ตามขอตักเตือนพ่อแม่พี่น้องปัะชาชนทั่วผงซนบววติน้องน้องนังเฮียนนักศึกษาบววติเหตุประจำลับประจำการอยู่สถานที่ใดก็แล้วแต่อย่างน้อยเขาต้องมีเกิศักดิ์ศรีของเป็นผู้หญิงสาหพันผู้หยิงเป็นหูเป็นตาสวยกันอันใดเขาสิดามาอันใดผัดพนังงานอยู่สถานที่ใดก็แล้วแต่ที่ใดที่ว่าเขาจิตจุ้มจิดาจิลปอยกบฏต้องเหตุกบฏต้องทำการกระทำผิดที่ลงไปก็ต้องเป็นหูเป็นตาเป็นเจ้าการสวยกันอันใดมันจิตจุบจิงามต่อเกสสังคมอยู่ประเทศร ของตัวเองก็พากันเฮ็ดกันสร้างสร้างลูกบุกตื่นบ่ต้องเอาเป็นเม็ดยางที่ได้มันบัจุกบ่งามก็ทิมันลงไปเมื่อว่าแต่น้องหนังเรียนนักศึกษาบ่ว่าแต่ผู้เซพผู้สาบ่ว่าแต่ผู้บ้าผู้แพลวผู้ชายก็คือกันขอตักเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาทนทั่วบงชนที่มาเป็นลาวภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลาวตองหักษาเกียรติศักดิ์ศรีคำว่าเป็นประเทศลาวของตัวเองไว้ก่อนอันใดบรนบ่ัจุกบ่งามก็บ่ต้องทำบ่ต้องเฮ็ดลงไป มันผูกจุงสวงงามตัวเกสสังคมบางครั้งมันจะเตะตองเึงการระเบียบกฎหมายที่นี่สถาดีวิทยุก,กระจายเสียงแห่งศาตกระจายเสียงจากนองหอลวิจันร์สำหรับข่าวภากนี้จะเชินสุดลงเพียงต่อน,นี้ต้อไปเชิญกุมบูบานที่อยู่ที่นองคโลงวิจันอ่านสบายดีจบข่าว